ครับสวัสดีครับวันนี้อนันต์นะครับมาแนะนำการถอนกล้า ถอนกล้าไปแซมนะครับตอนนี้ก็ นะเวลาถอนเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับกล้า พอมัดเสร็จจะไปดำแบบนี้นะครับวางมือแบบนี้ดึงออกนะครับ นั้น วันนี้นะครับจะสาธิต เราไม่มีกล้านะครับแต่ว่ามันหนาเราก็ต้องถอนนะ ที่การถอนหนอนข้าวหน่อยนึง หนอนข้าวลงนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ นะ ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะมาตีดินออกนะครับ นี่ลักษณะของการตีดินนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ได้กาแบบนี้ แต่วันนี้เราจะไปแซมข้าวให้แม่ด้านนู้นนะครับด้านนี้เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ด้านนี้เสร็จแล้ว ถ่ายไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้ว วิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเป็นตะกร้าเราก็เลยมาถอนน้ำมันหนาวเขาแล้วมาถอนง่ายด้วยเพราะมีน้ำแช่ แล้วก็ลากไม่ยาวเท่าไหร่นะครับแต่ข้างล่างลากยาวนะครับน้ำลึก ครับสวัสดีครับอนันต์รายงานครับ